ปุ๋ยตรามงกุฎชวนขยันตรงจุด พูดถึงวัชพืชในนาข้าวปัญหานี้น่าจะเป็นปัญหาที่กวนใจพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่ต้องประสบพบเจอตลอดใช่ไหมล่ะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเบาใจ และสามารถจัดการปัญหาที่กวนใจเหล่านี้ได้ วันนี้ในช่วงรู้ให้ตรงจุดกับนักวิชาการเกษตรปุ๋ยตรามงกุฎจะพาไปทำความรู้จักกับวัชพืชแต่ละประเภท และวิธีการกำจัดวัชพืชแต่ละประเภทนะครับเพื่อให้สามารถที่จะกำจัดวัชพืช และเลือกใช้กลุ่มสารกำจัดวัชพืชแบบไหนให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดไปฟังกันเลยครับ รู้ให้ตรงจุดกับนักวิชาการเกษตรปุ๋ยตรามงกุฎ
วัชพืชคือพืชที่เราไม่อยากให้เจริญเติบโตในพื้นที่นั้นๆ ซึ่งในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เราก็จะเจอวัชพืชที่แตกต่างกันออกไปครับ จึงเป็นไปได้ยากที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้วัชพืชเกิดขึ้นเลย ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจวัชพืชแต่ละประเภท ว่ามีลักษณะเฉพาะตัวอย่างไร และเราจะจัดการหรือป้องกันอย่างไรได้บ้าง วัชพืชในนาข้าวแบ่งเป็น 5 ประเภทด้วยกัน ได้แก่ กก วัชพืชใบกว้าง วัชพืชใบแคบ เฟิร์น และสาหร่าย วิธีควบคุมปัญหาวัชพืชในนาข้าวทำได้หลากหลายวิธีตั้งแต่ การเตรียมเมล็ดพันธุ์ที่สะอาดปราศจากเมล็ดวัชพืชปะปน การเตรียมแปลงปลูกด้วยการล่อให้เมล็ดวัชพืชงอกแล้วไถกลบ หรือการปรับระดับพื้นที่ให้เสมอกัน การใช้อัตราเมล็ดพันธุ์ให้เหมาะสมในนาหว่าน หรือการเลือกระยะปักดำในนาดำ การจัดการน้ำด้วยวิธีควบคุมระดับน้ำไม่ให้เอื้อต่อการงอกหรือการเจริญเติบโตของวัชพืช ซึ่งสุดท้ายแล้วหากยังไม่สามารถควบคุมปัญหาวัชพืชได้ เราจำเป็นต้องใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชมาช่วย โดยสารกำจัดวัชพืชประเภทก่อนวัชพืชงอกที่ใช้กันบ่อยๆ ก็จะมีบิวทาคลอร์ เพทิลาคลอร์ ออกซาไดอะซอน บิวทาคลอร์จะพ่นในระยะ 1-2 วันหลังหว่านข้าว จากนั้นปล่อยน้ำเข้านาหลังพ่น 3 วัน และรักษาระดับน้ำให้สม่ำเสมอ เพทิลาคลอร์จะพ่นระยะ 0-4 วันหลังหว่านข้าว จากนั้นปล่อยน้ำเข้านา 7-10 วัน และรักษาระดับน้ำให้สม่ำเสมอ ออกซาไดอะซอนพ่นทันทีหลังหว่านข้าวแห้ง หรือหยอดข้าวไร่ ควรพ่นขณะที่ดินมีความชื้น ส่วนนาหว่านน้ำตมพ่นระยะ 4-6 วันหลังหว่านข้าว ปล่อยน้ำเข้านาหลังพ่น 3 วัน และรักษาระดับน้ำให้สม่ำเสมอ อีกประเภทหนึ่งคือสารกำจัดวัชพืชหลังวัชพืชงอกที่พบบ่อยๆ ได้แก่ ไซฮาโลฟอปบิวทิล เมทามีฟอป และพีน็อกซูแลม โดยไซฮาโลฟอปบิวทิลใช้พ่นระยะ 10 วันหลังหว่านข้าว ขณะพ่นต้องไม่มีน้ำขัง ปล่อยน้ำเข้านาหลังพ่น 3 วัน และรักษาระดับน้ำให้สม่ำเสมอ เมทามีฟอปพ่นหลังหว่านข้าว 10 วัน ก่อนพ่นสารให้ระบายน้ำออก และสูบน้ำเข้านา หลังพ่น 2-3 วัน พีน็อกซูแลมพ่นหลังหว่านข้าว 7-12 วัน ก่อนพ่นสารให้ระบายน้ำออก และสูบน้ำเข้านา หลังพ่น 2-3 วัน ปัจจุบันมีสารเคมีที่ป้องกันและกำจัดวัชพืชที่หลากหลาย ที่สำคัญอย่าลืมศึกษาข้อมูลบนฉลากก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ
ถึงแม้วัชพืชจะเป็นปัญหาที่กวนใจพี่น้องเกษตรกร แต่ถ้าเรารู้วิธีแก้ปัญหานี้อย่างตรงจุด เหมือนที่นักวิชาการเกษตรปุ๋ยตรามงกุฎแนะนำปัญหากวนใจเหล่านี้ก็จะหมดไปอย่างแน่นอนครับ ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยเคมีคุณภาพมีครบทุกสูตร วางขายครอบคลุมทุกพื้นที่ หาซื้อได้ง่ายที่ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตรามงกุฎโปรดระวังอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ และก็ขอย้ำปุ๋ยตรามงกุฎไม่มีขายในช่องทางออนไลน์นะครับ เริ่มต้นให้ตรงจุดผลผลิตไปได้สุดทั้งพืชไร่พืชสวน ด้วยปุ๋ยตรามงกุฎขยันทำงานตรงจุดทุกเม็ด